หืมดีงามมากแม่แชร์นี้ดีกว่า
ชอบอยู่หรอหล่อนเอาเงินจากไหนยะนี่จะสิ้นเดือนแล้วนะ
คันปากขอเมาส์ก่อนเลยอาทิตย์ก่อนนะฉันแชร์คอลลาเจนกับเครื่องล้างหน้าระบบสั่นให้ปุ้ยนางชอบเวอร์
แล้วหล่อนจะบอกฉันได้หรือยังว่าหล่อนเอาเงินมาจากไหน
ยังยังไม่จบเพิ่งแชร์ลิงก์ลำโพงให้แฟนวันก่อนนะตอนนี้นางติดซีรีส์งอมแงมเลยจ้ะแล้วล่าสุดแชร์เครื่องดูดฝุ่นอัตโนมัติให้แม่นางเริ่มบ่นไปเลยว่าปวดหลัง
เอาเงินมาจากไหน
อ่ะหยิบมือถือขึ้นมาสิ แค่โหลดแอปลงทะเบียนใส่รหัสคำเชิญแล้วเลือกซื้อสินค้าจาก Youpik Choice ในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแค่นี้ก็ได้เป็น Youpiker แล้วยิ่งช็อปเยอะยิ่งได้ cashback เยอะด้วยนะแล้วที่ยิ่งเลิศไปกว่านั้นแชร์สินค้าที่เราชอบแล้วมีคนมาซื้อสินค้าจากลิงก์ที่เราแชร์เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นทุกครั้งที่มีคนมาซื้อจากลิงก์ของเราเลย
นี่เอะอะไรกัน เดี๋ยวจะไปไหน สอนพี่ด้วยสิ พี่ก็อยากยิ่งชอบยิ่งแชร์ยิ่งได้บ้าง นะ
ยิ่งช็อปยิ่งแชร์ยิ่งได้ใครๆก็เป็น Youpiker ไปช็อปเลย
Youpik โหลดเลย